สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดตัวสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย การรวมพลดีไซเนอร์ไทยครั้งสำคัญ ระดมไอเดียธุรกิจ พลิกเกมธุรกิจแฟชั่นไทย ปลุกอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเป็นองค์ประธาน เปิดตัวสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย Federation of Thai Fashion Designers หรือ FFTFD โดยมีเป้าหมายให้สมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงทุกภาคส่วน พร้อมพัฒนาวงการแฟชั่น เครื่องนุ่งห่ม และสิ่งทออย่างครบวงจร เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน ให้สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล กิจกรรมเปิดตัวสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย จัดขึ้นภายในงาน Silk Festival 2024 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ในวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center Hall 6-7 เมืองทองธานี โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นองค์ประธาน พร้อมด้วยตัวแทนสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย ได้แก่นายพลพัฒน์อัศวประภา นายกสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย นายฐากูรพานิชกุล ดีไซเนอร์ไทยผู้ที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ และยังได้รับรางวัลจาก Vogue CFDA Fashion Fund รวมไปถึงได้รับการเสนอชื่อจาก CFDA ให้เข้าชิงรางวัล Swarovski Awards for Best Emerging Women's Wear Designer ในปี 2006 นายพลพัฒน์อัศวประภา นายกสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย กล่าวว่าสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย เป็นการรวมตัวกันของนักออกแบบไทยที่มีบทบาทสำคัญ ในการสนับสนุนและส่งเสริม ในการ coaching ผู้เข้าร่วมโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยจะเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนวงการอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยให้เข้มแข็งยั่งยืน ผ่านการให้ความรู้ทักษะ เพื่อยกระดับคุณภาพวงการแฟชั่น เครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอ พร้อมผลักดันให้ตลาดอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยเข้มแข็ง มีศักยภาพ และสามารถแข่งขันกับตลาดสากล อีกทั้งยังเป็นหน่วยงานกลางในการประสานงานกับภาครัฐ สื่อมวลชนและกลุ่มผู้ประกอบการค้าปลีกทั้งไทยและต่างประเทศ เพื่อเพิ่มอำนาจในการเจรจาต่อรอง อันจะนำไปสู่ประโยชน์สูงสุด และการพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย ด้านนายฐากูรพานิชกุล ดีไซเนอร์ไทย ผู้สร้างผลงานในระดับนานาชาติ กล่าวถึงประสบการณ์ในฐานะผู้ที่เคยได้รับรางวัลจาก CFDA ซึ่งช่วยต่อยอดการเติบโตของแบรนด์อย่างต่อเนื่อง รวมถึงความคิดเห็นต่อสมาคมนักออกแบบแฟชั่นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีส่วนช่วยยกระดับวงการ และส่งเสริมนักออกแบบ พร้อมแชร์มุมมองในฐานะดีไซเนอร์ไทย เกี่ยวกับโอกาสของแบรนด์ไทยและวงการแฟชั่นไทยในตลาดสากล ขณะที่นายกุลวิทย์ เลาสุขศรีผู้เชี่ยวชาญในวงการแฟชั่น กล่าวถึงบทบาทของสื่อมวลชนกับการผลักดันวงการแฟชั่นไทย โดยเฉพาะในยุคที่สื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทสำคัญ พร้อมทั้งเสนอมุมมองต่อการก่อตั้งสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย ซึ่งจะยังประโยชน์ต่อการพัฒนาวงการแฟชั่นและอุตสาหกรรมแฟชั่นของประเทศไทยอย่างยั่งยืน